Always do it on my own, so I gotta get through it. And the
สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันว่างก็ วิ่งออกกำลังกายนะครับ วันละ5 กิโลก็พอ ทีมงานครับ เดี๋ยวดูธรรมชาติรอบๆ ข้างทาง ขยะจะเยอะไปหน่อย เป็นเส้นทาง จาก อำเภอพนมดงรักนะครับ มาถึงปราสาทตาเมือน ระยะทางก็อยู่ประมาณ 10 กิโลเมตร ป่ารอบๆก็เป็นป่าเบญจพรรณเป็นพวก ไม้ประดู่แล้วก็ มีพยุงบ้างนะครับ พยุงนี่จะเป็นแบบ มาปลูกคือว่า จัดกิจกรรมในการปลูกป่านะครับ จะเป็นไม้พยุง แต่ช่วงนี้ ก็จะเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็จะมีไฟป่า ทุกๆวันนะครับ ไม่รู้ว่าใครเผา ก็ออกกำลังกายกันนะครับ ช่วย ทำให้ร่างกายดีขึ้นแล้วก็ ป้องกันโรคภัยต่างๆ และช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันคือมีไวรัส โควิด -19 นะครับกำลังระบาดอยู่ พวกผมอยู่ในป่าก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ ก็ ระวังระวัง เก็บตัว ไม่ค่อยออกไปไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ